สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ช่วงนี้ฝนตกดีเป็นตาหน่าย <laughs> ไปไสก็บ่ได้ <laughs> มีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมาย ถ้าร่างกายบ่แข็งแรง แล้วสิเฮ็ดจั่งใด <laughs> ก็ช่องอีสานบ่เจ้านี่เด้ คลิกเข้ามานะครับ ไผรู้สึกเป็นแสบเป็นฮ้อนในลำคอ นำท่ออาหาร หรือว่าในลำไส้ลงไปลงกระเพาะนั่นพี่น้องนะ อันนี้มีหลายคน หน่อยคนล่ะที่สิบ่เป็นนะ อาการนี่นะ เป็นตั้งแต่ลำคอล่อลงไปถึงกระเพาะพุ้นนะ รวมถึงกระเพาะอักเสบ แล้วก็เป็นภาวะให้เกิดกรดไหลย้อนนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาป้องกันไว้ก่อนเรื่องกรดไหลย้อน อย่าฟ้าวให้มันเป็น <laughs> ง่ายๆ สูตรนี้นะพี่น้องนะ หาได้เฮ็ดได้หายอีหลีนะครับ ไอ้เรื่องแสบตั้งแต่คอหอยจ่องฮอดกระเพาะเนี่ย รวมถึงกระเพาะอักเสบนำ อันนี้หายเป็นปลิดถิ่มเลยนะครับ ผู้ใดเป็นตามที่กล่าวมา บ่ต้องไปหาเขาดอก เกรงใจเขาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เฮาเฮ็ดได้ แล้วก็หายคือกัน บ่ต้องไปยุ่งกับเขา <laughs> ย้านเขาว่าจั่งซั้นว่าจั่งซี้ เกรงใจนั่นนะ คือว่า <laughs> อยู่กลางป่าก็หายได้ ถ้ามีสองอย่างนี่นะ เฮ็ดกินปุ๊บหายปั๊บเลย อันนี้อีหลีนะพี่น้องนะ เรื่องแสบนำลำส่งลำไส้จั่งซี้ จบในสองอย่างนี่ กินปุ๊บนี่หายเลยแหละนะ บ่เกิน 10 นาทีหายเป็นปลิดถิ่มคือว่านะครับ มันแม่นหยังวะติ มา ไปเบิ่งนำกัน พร้อมวิธีเฮ็ดวิธีทำ จบเสร็จสรรพเรียบร้อย <laughs> หนึ่ง น้ำมันบักพร้าวสกัดเย็นนะครับ อยู่นำเซเว่น เซเว่นมีนะครับ มีขายนะครับ น้ำมันบักพร้าวสกัดเย็นนะครับ สอง ไอ้ขมิ้นผงนะครับ นี่คือขมิ้นผงนะครับ หาซื้อไสก็มี นำร้านตลาดนัดตลาดสดนะมีนะครับ ตามตลาดนะครับ มีอันละบ่แพงดอก อันละ 5 บาท 10 บาทประมาณนะครับ อันนี้ก็สิประมาณจาก 50 60 นะครับ สองอย่างไปหามาเลย วิธีเฮ็ดนะพี่น้อง เบิ่งดีๆ เฮาสิเอาผงขมิ้นประมาณจะครึ่งช้อนนะครับ ครึ่งช้อน ประมาณจั่งซี้นะครับ แล้วก็ใส่แก้วลงไป ใส่แก้วนะครับ แล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้ก็สิประมาณ 2 ช้อนนั่นแหละนะครับ ก็เนี่ย เฮาก็เทลงไป นี่ เฮาก็เทลงไป น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนเติมเลยครับ เติม ประมาณครึ่งแก้วนะครับ นี่ประมาณครึ่งแก้ว แล้วก็คนๆ ให้เข้ากันนะครับ เฮาก็สิได้เป็นจังซี่นะพี่น้องนะ บัดทีนี้ก็กินเท่านั้นเองนะครับ กิน คือกินนี่ การกินคือกินก่อนอาหารตอนเช้าเลยนะ ตื่นขึ้นมาเนี่ยกินเลย ไอ้พวกอาการแสบ อาการปวด อาการฮ้อนนำลำสงลำไส้ ยันลงไปในกระเพาะที่มันสิเฮ็ดให้เกิดกรดไหลย้อนได้ เพราะฉะนั้นเฮาป้องกันนะครับ พวกแสบ พวกฮ้อนนำลำไส้นี่ หายเป็นปลิดทิ้งอีหลีนะครับพี่น้องนะ อันนี้หายอีหลี การันตีว่าหายอีหลีนะครับ สุดยอดบ่ล่ะ บ่เชื่อลอง คนที่บ่ลองเท่านั้นแหละที่สิบ่หาย คนที่ลองอะหายอีหลี ครั้งเดียวก็หายนะครับ แต่ว่าควรกินประมาณสามเทื่อ สามมื้อ ตอนเช้าทุกวันนะครับ ตื่นนอนมาเราทำอย่างนี้กิน อาการพวกปวดแสบปวดร้อนอะไรทั้งหลายแหล่ จบ ฟินิช <laughs> กลิ่นมันก็สิออกหอม หอมขมิ้น แล้วก็หอมบักพร้าวนะครับ กินง่าย อันนี้กินง่ายนะครับ เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งเด้อ งบ แซ่บ <laughs> หอม แซ่บ กินง่ายพี่น้อง กินง่ายแล้วครับ หายอีหลีนะพี่น้องนะ ถ้ากินยามมื้อเช้าเนี่ย เป็นอาการที่กล่าวมาเนี่ย ถ้ากินยามมื้อเช้าก่อนนอน ตื่นนอนขึ้นมากินเลยเนี่ย หายภายใน 10 นาทีเท่านั้น กินปุ๊บหายปั๊บอีหลีนะครับ เรื่องแสบ ระบบลำไส้ลำคอ ตั้งแต่คอหอยจ่องฮอดกระเพาะจบ กระเพาะอักเสบจบ แน่นอนบ่ล่ะ หลายคนรู้เรื่องสมุนไพร แต่น้อยคนสิรู้ว่าวิธีเฮ็ดวิธีกินมันเฮ็ดจั่งใด แล้วก็แก้จั่งใดนะครับ อันนี้คือภูมิปัญญาบ้านเฮาที่เฮ็ดกันมาเท่านั้นเองนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นรู้แล้วบอกต่อว่าช่องอีสานบ่เจ้ามีดี มีเรื่องสมุนไพรดีๆ มาฝากมาต้อนพี่น้องทุกมื้อนะ ผู้ใดเป็นอยู่ก็ลองหาเฮ็ด หามาเฮ็ดเบิ่งนะพี่น้องนะ บ่ต้องไปหาเขาดอก เฮาเฮ็ดได้ หายได้คือกัน <laughs> หายอีหลีจ้อย <laughs> บ่ต้องเสียเวลงเวลา บ่ต้องไปนั่นนำเขา เกรงใจเขาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> การแชร์และบอกต่อคือวิทยาทาน สวัสดีครับ